คุณเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบว่า ศิลปิน
อือหือ
ดิฉันจะพูดถึงข่าวต่อไปนี้เป็นยอมใจจริงๆเลยนะคะกับความพยายามของคนที่พยายามจะไปแอบดูว่าเออศิลปินที่เราชื่นชอบเนี่ยเขาเป็นใครยังไงนี่ขนาดถึงขั้นเหมาโรงหนังนะ ยังแอบไปดึงภาพ ซี ซี ที วี มาจนได้นะคุณโลกโซเชียลจีนค่ะล่าสุดมีการแชร์ภาพที่เป็นข่าวว่า Kris Wu หรือว่าอู๋อี้ฝานนะคะอดีตสมาชิกชาวจีนของบอยแบนด์วงดังอย่าง เอ็กโซ ค่ะ ที่ปัจจุบันผันตัวมานะคะเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็มีผลงานทั้งที่จีนแล้วก็ฝั่งฮอลลีวูดด้วย โดยภาพต้นเรื่องนั้นนะคะเป็นภาพที่ฝ่ายชายที่บอกว่าเขาเนี่ยคือ Kris Wu เขาเป็นอยู่ในโรงภาพยนตร์เพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวแต่กลับมาถูกปล่อยภาพจากกล้องวงจรปิดเผยแพร่ออกมาค่ะ ซึ่งคนโพสต์ก็บอกว่าได้มาจากคนรู้จักที่มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนทำงานอยู่ที่โรงหนังดังกล่าว
ทำให้ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นครับอ่ะมีการแถลงจากบริษัททนายชื่อดังเลยครับในกรุงปักกิ่ง ระบุนะครับเป็นการแถลงในนามสตูดิโอของ Kris Wu นะครับเพื่อยื่นฟ้องโรงภาพยนตร์ที่เกิดเหตุในเมืองหางโจวฐานต้องสงสัยครับว่าล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัว แล้วก็จงใจอาศัยชื่อเสียงของ Kris Wu ครับเพื่อเรียกความสนใจรวมทั้งหาผลประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นอกจากนี้ก็เกินไปเขาอุตส่าห์แบบเหมาโรงแล้ว
โอ้โห ยอมใจ
ยอมจ่ายเงินขนาดนั้นเพื่อต้องการความเป็นส่วนตัวคุณยังไปล้วงเข้ามาแบบเป็นภาพแบบแหมตอนที่เขาไม่รู้ตัวอีกต่างหาก
เออ ไม่ควรนะนี่เป็นไง
อืม
โดนฟ้องร้องกลับไปนี่เขาเรียกเสียค่าเสียหายได้เยอะด้วยนะ
ใช่
นะครับผม
ค่ะ